สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก สบายดี วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าในช่องเปาเปา ชาแนลกับผม เมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์สีน้ำเงินเอ้ย สีแดง มันเป็นวันสีน้ำเงินนะดิเดวานนี่ มันสีน้ำเงินนะดิพี่น้อง ได้ข่าวว่า เป็ดตายอีกแล้วเป็ดตายอีกแล้วตายคาเหล้าอีกแล้วไปอย่างเป็ดคือตายพี่น้องกินลูกอม ลูกอมอมไปซองเม็ดบ่ลงคอคาคอตาย โอ้หงึดหลาย เป็ดตายคาเหล้าอีกเป็ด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 น้อยเป็ดน้อยเป็ดตายคาเหล้าอีกแล้วแต่วันนี้ เอ่อผีบ่ผีเปิดบ้าน เจอนกเลยนกสาลิกามันนี่ สาลิกาดงนิวคาสเซิลอ่า ช่วงนี้ก็มีเสียวๆคือกัน พีก็ ฟอร์มบ่ค่อยดี บ่ค่อยชนะปานใด ต้องสมัครโครงการเราชนะเอ่อเหมือนแมนซิตี้นะเออแมนซิตี้เพิ่นสงสัย สมัครโครงการเราชนะเออเพิ่น ฟอร์มร้อนแรงซะเหลือเกินแมนซิตี้เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญนะ ก็ ว่าสิว่าสิมากินกระเพาะปลาพี่น้องลาไปฮอดเรื่องมักฟุตบอล ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ เว้าคือเก่าหั่นล่ะก็บ่ได้อัดคลิป นานเป็นอาทิตย์เออเป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์ เออก็เพราะว่าอย่างบ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่างช่วงนี้บ่ค่อยว่างทำมาหากินพี่น้อง ต้องทำมาหากินนะ แต่จังใดก็เมื่อคืนก็ เสียใจน้ำเด้อเป็ดน้อยก็ได้แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว จังใดต้องปรับฟอร์มใหม่กองหน้า รู้สึกว่า ติดโควิดหรือใดกองหน้าก็ดิ้งเดี้ยงเออบ่ฟอร์มบ่ดี มานี่มาเนอร์กับไปเลยไอ้ฟอร์มช่วงนี้ตกฟอร์มตก จังใดก็มื้อนี้ก็ผีแดงเตะตีสองว่าใดๆเตะดึกตายให้นอนละนอนเบิ่งให้ไล่เอา จังใดก็หยังมากินกับเพาะปลากระซิมก่อนพี่น้อง ถุงละสามสิบบาทซื้ออยู่ตลาด กับไอ้ร้านน้องแพนน้องแพนเค้กเด้อคนอ้วนๆจังหน่อย อยู่ตลาดบายพาสพี่น้องน้องแพนเค้กเพิ่นขาย อาซิมมันก่อนว่าเป็นจังใดสิแซ่บหรือบ่แซ่บเอา ซิมซะก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเลยแซ่บระเบิดพี่น้อง อืม รายการนัวนัว อ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่ายเท่าไหร่บ่ายโมงบ่ายเท่าไหร่บ่ฮู้ละช่วงบ่ายละเป็นข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงนี่ อืม ก็ยังงงว่า เขาฮ้องกระเพาะปลา แต่มันเป็นกระเพาะปลาพี่สัง มึงจักอยู่บ่พี่น้องเป็นกระเพาะปลาพี่สังกระเพาะปลาดุกปลาเข็งบ่ได้ไดปลาข้อบ่กระเพาะปลาก็ได้กระเพาะปลาซิวบ่ได้ไดมาฮู้ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ฮ้องกระเพาะปลา ได้การพี่น้องเอ้ย อืม เอาจังใดก็ ก็มาทักทายกันซำนี้ ก็จังใดก็ แฟนผีก็อย่าลืมในตอนแรกก็ได้เสียเสียเสีย เสียให้ชนะเนี่ย ไอ้จากไอ้ ไอ้หัวตารางเนี่ยเริ่มรูดรูดรูดลงมาเนี่ย ฟอร์มที่มื่นเขาดีซะเหลือเกิน อ่ะ จังใดไปก่อนแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ